จากหลุมแล้วลงไปข้างล่างได้แล้วนี่มันตอนกลางคืนอุ้ยตอนกลางคืนเขาออกมาได้ ตอนกลางวันหายทีนี้เนี่ยเวลาเราไลฟ์ตอนกลางคืนคิว
คนเขาก็เลยออกมา
เขาหลอกมาเดี๋ยวเขาจะจับไปนะบอกนะเอาน้ำกรดใส่ปากนะจะบอกให้ จริง
1,600 คนดูแล้วค่ะ
ก็ใช่อยู่ดีๆมาบอกไม่ชอบจริตเอาจริตยังไงแล้วฉันหาแสงเองอะจริตที่ควรว่าเขาคือคนเนี่ยที่มีปัญหาไม่ว่าจะฆ่าคนไม่ว่าจะผัวนอกใจไม่ว่าจะเมียนอกใจเพราะอะไรเขาเรียกว่าจริตแล้วไปซ้ำเขาหาแสงแต่ยายลีแก่จะตายอุตส่าห์ทาครีมอุตส่าห์ใส่เสื้อแอปเบลอุตส่าห์ทำทุกอย่างอย่างนี้ ไม่ชอบจริตคนนี้แล้วชอบแบบไหนล่ะ
และนั่นคือแอคหลุมที่เมนให้แม่มี energy วันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะที่เข้ามาเม้นเพราะว่าคนที่เขามีความรู้และคนที่เขามีจิตวิญญาณของความ ชื่นชมคนแก่60นะจริงๆคิวถ้า
ถ้ามีพลังเลยป้าพอมีคอมเมนต์เปิดมา
โอ้โหแม่งเดือดเลือดพล่าน มันเป็นอะไรเนี่ย
เนี่ยแหละค่ะ มาแบบสรุปเป็นแอคหลุมหนูเอง
อุ้ยตาย ทุกคน 1.5K
อ๋อ
ลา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 แล้วกินนะกิน energy นะคิว
ทุกคนถือว่าเป็นปลุก energy ในการเปิดไลฟ์ไม่มีอะไร
ไม่บอกทุกคนว่าจริงๆแล้วนะคนที่เขาตั้งใจมาด้วยอายุด้วยการเสี่ยงของการทำศัลยกรรมเพื่อจะได้มีงานทำในวัยผู้สูงอายุคือ60คุณขา อ่ะอันนี้เราไม่ได้กดใช่ไหม
เขาบอกว่า ขายเลยค่ะอะไรนะ
เขาว่าอะไรขายเลย
ขายเลยค่ะคนขึ้นเยอะเลยวันนี้เราไม่ขายแต่เรามาแนะนำ
ไม่ได้ขายแก่ตรงไหนเนี่ยสาวๆชิดซ้ายใช่สาวๆใช้เยอะอย่าว่านะสาวๆอย่าโกรธแม่ลีนะเพราะแม่ลีก็ชอบพวกหนูเพราะถ้าเรามีกินเราก็จะคงไม่ทำอะไรหมอพรุ่งนี้ไปหาหมอ ด็อกเตอร์ออมทองคิวทำช่วงล่าง แล้วทุกคนถามว่าทำช่วงล่างทำไม
ทำโชก
ทำโชคเพราะอะไรเพราะว่าฉี่กระเล็กกระล่อยจูไหมคิว
ใช่
ฉี่กระเล็กกระล่อยแล้วสาวๆเดี๋ยวนี้ก็ฉี่กระเล็กกระล่อยนะเพราะใช้เยอะแต่แม่ลีใช้น้อยแต่ว่าด้วยอายุ
อายุเยอะ
เราจะต้องไปทำให้มดลูกมันสูงขึ้นในคิว
เข้าใจใช่
แล้วก็ทำให้ฉี่เนี่ยไม่ต้องฉี่บ่อยนอนสบายอุ้ยพูดเรื่องนี้ตายเลยเหลือ800กว่าคนในคิวต้องพูดอะไรต่อว่ามีใครมาด่าเราอีกวะ
เดี๋ยวหนูเอาแอปหลุมไปด่าใหม่ก่อน
ฮะ
หนูเอาแอปหลุมไปด่าใหม่ก่อน
ขายกันนะ
เหมือนจะสวยแต่ดูไปก็ไม่สวย
ไหนอะ
ไม่มี
<laughs> สวยมากค่ะขอบคุณค่ะแม่วันนี้แม่ก็จริงๆนะงงกับคนมันโอ้งงกับไม่งงลูกบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ชอบเราเขาใช้หลุมนะ
เขาใช้แอคหลุม
เขาใช้หลุมมาว่าเราไม่เป็นไรลูกแล้วก็มันดีตรงไหนแก่ตรงไหนเนี่ยสาวชิดซ้ายขอบคุณมากอะไรนะลูก สวยมากขอบคุณค่ะ คลิปที่แม่ล่าสุดอะไรนะคะคลิปที่แม่ล่าสุดพี่บิวไม่สบายเหรอคะขออนุญาตถามอ๋อไม่ค่ะพี่บิวเขาไอ้นี่เขา
ตัดผมเฉย
อยาก ตัดผมแล้วแม่ก็บอกว่าไปนี่ไหมไปไหว้พระที่แม่ศักดิ์สิทธิ์มาจะได้ขายของได้ดีเขาก็เลยไป
บิวมันทำงานเยอะมันเลยดูโทรม
อ๋อเขาทำงานเยอะมากเขาไลฟ์เยอะมากนะคะ
มันตื่นเดี๋ยวนี้มันตื่นเช้านอนดึกแบบขยันมาก
ใช่เขาไม่ได้มีอะไรค่ะเขาเหมือนกับว่าอยากผอมด้วยแก่ตรงไหนเนี่ย
จ้ะ
คลิปที่แม่ลงใช่ค่ะใช่ทุกคนค่ะเสื้อสวยคนเสื้อสวยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเสื้อนี่สปอนมาจากร้านประตูน้ำนะคะไม่ใส่ของแพงนะคะก็เอามาแอบเบลติดโน่นติดนี่นะคะก็ไม่คิดใส่ของแพงนะเพราะว่าเหมือนกับ ตัวช่วยนะคิวนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางตอนเช้าใช้ตอนเย็นล้างไข่ถ้าเราใช้ของแพงอยู่คนเดียวเนี่ยสามีตอนแรกก็ชอบเราเราไฮโซพอเราอยู่ไปอยู่มาใช้ของแพงมันทิ้งนะจริงไหม
ค่ะ หรอ
คิว
เออ
ตอนแรกไอ้หิ้วกระเป๋าจริงเรามีผัวมีลูกหิ้วกระเป๋าปลอมเพราะว่าเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกจะไปซีเรียสอะไรทำหุ่นให้ดีทำร่างกายให้ดีแล้วก็ใส่อะไรก็ได้ใครจะคิดละเสื้อสปอนมาประตูน้ำ
และถ้าทำร่างกายให้ดีต้องกินอะไรคะแม่
คิว ต้องกินเจนี่ฟูดนี่เห็นไหมเวลาไปเที่ยวสุขุมวิททองหล่อก็ดันออกมาก็สวยเวลาเข้าวัดก็ติดคอเลยอุ้ยชีวิต
เดี๋ยวหนูเอา
เสื้อนี้ได้หลายแบบนะคิวนะมีคิวเจนี่ฟูด
แม่พูดไปก่อนเดี๋ยวหนูจะเอาติดสติกเกอร์
ติดสติกเกอร์อะไร
ช่องทางอะวันนี้เราไม่ขายแต่ถ้าใครสนใจอะทักได้เลยนะคะ
ใช่เพราะเขามีเดี๋ยวเราจะโชว์ตัวนะว่าเวลาที่พูดวิชาการแม่ก็คือล่ามอันนึงที่จะมาบอกว่า ทำไมถึงดีแล้วทำไมถึงแม่ต้องมายืนอย่างนี้แล้วก็ต้องมาพูดอายุ60แล้วถ้ามาโกหกในถอนก็ถอนหัวงอกแต่คิวจะไม่มีนะจะใจมัคคาร่าปัดหมดเลยเนี่ย
นี่บ้านเขียว
ใช่
สีฟ้าฟ้า
ใช่
หนูขึ้นหน้าจอให้แล้วนะมาแม่เริ่มรอ
เริ่มเลยนะคะวันนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยเจนี่ฟู้ดนะเจนี่ฟู้ดมาด้วยแล้วเจ้าของเขาเนี่ยคือต้องบอกอย่างหนึ่งนะเจ้าของเขาวิชาการหนักส่วนแม่ลีเนี่ยก็คือคนกินเขาเรียกว่า
มาด้วย เป็นผู้ใช้จริง
มีอะไรนะแม่คิวมีทฤษฎีแต่แม่ลีลงสนามปฏิบัติเอาใส่ปากเดี๋ยววันนี้เราก็ได้กินฟรีแล้วนะคิวนะเบื่อมากเลย
แล้วเราก็จะหลับอีกแล้วคืนนี้
แล้วเราก็จะหลับอย่าเพิ่งนะคิวนะใจเย็นๆอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งวันนี้เราจะไม่มีการกินต้นไลฟ์แล้ว
อ๋อไม่มีเลยเพราะว่ามันไม่มีความสุขเวลาง่วงแล้วง่วงเจนี่ฟู้ดเนี่ยมันหลับลึก
เพราะเดี๋ยวเราจะอ่อม
ลีลีลี
โอ้หลับลึกตอนนี้ตาลูกตาโตมากเลยเพราะว่าโอ้ยดูหัวเราะขำงอไปหมดเจ้าของเป็นอะไรนะเจ้าของแกใจดีนะจะบอกเลยเจ้าของใจดีมาก
เดี๋ยวมีคนทักเรื่องงอกเหรอ
ไม่ได้เลย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าฝนไม่ คิวเวลาไปวัดทำไงรู้ไหมทุกคนเวลาไปวัดนะเวลาหลวงพ่อรดน้ำมนต์เขาเห็นตัวขาวจั๊วเลยนั่งอยู่หลวงพ่อมาวิ่งหนีเพื่อนถามว่าหนีทำไมมีร่างทรงเปล่ามัดคาร่าไหลคือเวลาท่านพรมน้ำมนต์ใช่ไหมมัดคาร่าแม่งไหลออกมาเข้าใจป่ะ
ไม่กันน้ำ
มันไม่กันน้ำกันน้ำก็ไหลคิวมันต้องคิดดีๆแล้วทุกคนถามว่าหัวไม่งอกเหรอรุ่นนี้60หัวไม่งอกเหรอคิดได้ไงจบไม่ต้องคิดเขาเรียกว่าฟื้นฟูปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงเห็นไหมเสื้ออย่างที่บอกสุขุมวิททองหล่อไล่มานี่เลยทุกคนโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยแล้วไปวัดแม่งติดคออย่างเงี้ยโอ้โหหลวงพ่อไม่เห็นอะไรเลยอะจริงๆทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง
โอ้ย อืม คนขำเขาบอกว่าแม่
อะไร กูอยาก
วันนี้แม่มาเล่นตลกให้ดูนะ
ไม่ก็ต้องมันต้องไม่ต้องไอ้นี่นะมีแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้มาคิวลุกมา
อ่ะ ขอใจแม่ขอใจหน่อยขอ50,000ใจเดี๋ยวเมาส์ต่อ นานๆทีจะไม่ขายของแบบปักตะกร้านะ
ไม่อย่างนี้ก็เข้ามานะเข้ามาฟังเรื่องราวบางทีมก็เครียดนะ
เออก็มาฟังอะไรตลกตลก
ตอนนี้มันก็มีทั้งเรื่องเสียใจนะคิวนะ
อะไรเสียใจ
แล้วก็เรื่องดีใจเนาะ
อ่า
แล้วใครก็คิดเลยแต่ดีนะที่แม่แบบไม่ค่อยเสี่ยงกับเรื่องข้างบนเนาะเพราะว่าแม่ไม่ชอบไปต่างประเทศเพราะอะไร
อืม อ๋อเครื่องบินตกใช่ไหม
เออไม่ชอบแล้วก็มีความรู้สึกตอนเด็กอะจบไอ้นี่นะจบสยามธุรกิจแล้วได้ฝึกการบินไทยเพื่อนเป็นแอร์นะทุกวันนี้เพื่อนชื่อจอยก็เป็นแอร์แต่
แต่น่ากลัวจริง อืม อืม
ที่โรงเรียนสยามธุรกิจ
ค่ะ
มันเป็นโรงเรียนที่เตรียม
แม่มาคนไม่ขอใจให้แม่เลยคนดูเยอะมากขอ50,000ใจหน่อย ขอใจให้แม่ดีหน่อยเร็วๆแม่
ทำไมไม่เคาะใจเพราะอะไรอ่ะ
บอกเดี๋ยวเต้นให้ดูเร็ว
ฮะ
บอกขอใจหน่อยเดี๋ยวเต้นให้ดู
ถามกันไหม
เร็วๆเพื่อยอดวิวเพื่อคนดู
ถามมั้งไหมเนี่ย
ขอใจให้แม่ดีหน่อยเดี๋ยวเต้นให้ดูเร็ว
เรื่องเต้นนะจะบอกให้แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะมีวิดีโอนะเพราะกินเจนี่ฟู้ดเสร็จมันแข็งแรงจริงๆ
เออ
แล้วกลับมาเป็นครูสอนเต้นแอโรบิกตอนอายุ18แต่ตอนนี้ทำไมรู้ไหมยังเต้นแอโรบิกได้ทุกคนเพราะอะไรเพราะในร่างกายเราถูกซ่อมแซมซ่อมแซมคืออะไรคิวบ้าน
อ่า อืม
พูดตั้งหลายครั้งบ้านนะเขาบอกว่าไม้สักไม่ผุคิวเหมือนกับคนแข็งแรงแต่ว่าบอกว่าไม่เสื่อมโทรมไม่ใช่อายุเนี่ยการผ่านอายุเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมเหมือนบ้านเนี่ย
ใช่ อืม
มันมีเสาคิวไม่ว่าจะเสาที่แบบเขาเรียกอะไรรองรับน้ำหนักหรือแผ่นดินมันยุบหรือดินมันยุบเนี่ยหรือว่าโดนปลวกกิน
ค่ะ อืม
ก็อย่างที่แม่ลีเนี่ยมาพูดก็คือเจนี่ฟู้ดถูกไหมเจนี่ฟู้ดคือช่วยซ่อมแซมแล้วก็ปักเนี่ยบ้านเขียวไว้ตรงนี้นะไม่ได้อยากขาย
ใช่ เพราะว่าเจนิฟูดเป็นการใช่บ้านเขียวนะคะถ้าเกิดใครสนใจ
บ้านเขียวสวยทั้งเสื้อทั้งคนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว คือเดี๋ยวเราให้คนที่มีความวันนี้เจ้าของแบรนด์มา
พี่บิวไม่สบาย
ไม่เจ้าของมาเองแล้วเดี๋ยวอะไรนะคะอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหยาสีฟันนะแม่ยาสีฟันไว้ซื้อตอนเย็นอันนี้เขารับอันนี้เอาเจนี่ฟู้ดอย่างเดียวมันซื้อของไม่ได้
เองเลย ใช่
ยาสีฟันครีมหรืออะไรเนี่ยเอาวันอื่นนะแม่บอกแล้วว่าจะขายของที่คนใช้ครั้งหนึ่งนะ30
เดี๋ยววันอื่นวันอื่น
ปียังไม่ทิ้งเลยเพราะอะไรเพราะแม่ก็มาพูดเจนี่ฟู้ดเพราะว่าแม่กินแล้วแม่กินตอนนี้เอาไปให้ยายกินนะคิวนะ
อืม อืม เป็นไงบ้างคะยาย
เอาไปให้ยาย ยายเริ่มกินเช้าสองกินก่อนอาหารแล้วก็
เย็นสอง กลางคืน
นอนตอนนี้ยายก็มีความรู้สึกว่ายายกินไม่กี่วันนะแต่แม่เนี่ยกินมาตั้งแต่รู้จักเจนี่ฟู้ดแล้วก็รู้จักเจนี่ฟู้ดก็คือไม่ได้ถึงเดือนนะไม่ถึงใช่ไหม
ใช่แม่กินฉ่ำเลย
ไม่ ถึงแต่ว่ากินฉ่ำทั้งฟรีทั้งฟรีทั้งชงนะกินฉ่ำเลยแหละทุกคนกินฉ่ำจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมเวลาหิวข้าวตอนเย็นก็กินเจนี่ฟู้ดแล้วก็หลับหลับเสร็จมันหลับลึก
หลับลึกจริง
แล้วเมื่อเช้านี่ก็ตื่นเท่าไหร่นะเมื่อเช้าตื่น8:30
อืม
แต่ก่อนตี 5 6 โมงเหมือนพ่านไปหมดว่าผู้สูงอายุไงทุกคนแม่เป็นผู้สูงอายุแล้วไม่มีใครตอบคอมเมนต์เลยคิวมันต้องอ่านตอบคอมเมนต์
อยาก
X
เขาไม่จะชม
X ใหญ่ X ใหญ่ X เล็กมาแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยเห็นไหมมันต้องขึ้นสักประมาณ 2K นะคิวนะ
อ่า
มันขึ้นสักประมาณ 2
ก็แม่ไม่บอกแม่บอกเร็วขอใจให้แม่ลีหน่อย
ขอใจมันดีใช่ไหม
ขอใจมันดี
เหรอ
แลกเบอร์โทร
แลกเบอร์ร้องไงวะเลือกเพลงโอ้ ออกเทปมา2เทปคิวเทปหลัง
อ่า รู้เลยอายุ
คิวไปฮ่องกง
รู้เลยว่าอายุเท่าไหร่เรียกเทป
เฮียคิว
ออกซิงเกิลเอาใหม่ ออกซิงเกิลเดี๋ยวเขารู้อายุอ
เชงเชงเมาเชงเมา
อกซิงเกิล
again คิวเฮ้ยกูมีเพื่อนเป็นฝรั่ง
เอาใหม่ออกซิงเกิลเอาใหม่
เชงเมา
แล้วไปฮ่องกง
again อ่ะคิวต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คิวไปประเทศฮ่องกง
อ่า
คิวได้ยินเพลงว่า
เพลงแม่ลีกับที่ร้องกับใครอ่ะฝรั่งอ่ะ
ร้องกับเควินเพลงชื่อว่า No Limit คนไทยไม่เปิดเพราะแม่ลีไม่ได้ยิง ad แต่ฮ่องกง
เปิดทั้งวัน
เปิดทั้งวัน
เปิดซ้ำอยู่ในร้าน
เหมือนตะวันนาเป็นยังไงเพลงคิวเอาเพลงสิที่
เหมือนเขาชอบอ่ะ
เสียงแม่ลีฮะเป็นยังไง
No Limit เดี๋ยวแม่จะเต้นให้ดู
ประเทศไทยไม่ฟังฮ่องกงฟังอ่ะแล้วใต้เยลีไปโชว์ตัวฮ่องกงอะไรจะเกิดขึ้น
จริง แล้วฮ่องกงเหมือนชอบอ่ะเปิดอยู่อย่างนั้น
อะไรนะ
ฮ่องกงเปิดอยู่อย่างนั้น
ฮ่องกงเปิดนะ No Limit ของแม่ลีกับเควินเลิศขอบอกแว่นตาสวยไม่ได้วันนี้ไม่ขายอะไรเลยอ่ะขายเนี่ย ไม่ขายอะไรเลยอ่ะขายเนี่ยขายอย่างเดียวเสื้อก็ไม่ขายนะแว่นตาก็ไม่ขายทุกอย่างเยลีสวยหมดของปลอมหมดเลยเนี่ยนะ ของปลอมหมดเลยเนี่ยอันนี้ก็กิฟเด็กอ่ะเฮ้อกิฟเด็กเนี่ยเฮีย กิฟโบเด็กเนี่ยอ่ะทำไมอ่ะอ่ะน่ารัก นี่อ่ะเพลงแม่ลีทุกคนไอ้ No Limit อ่ะ ดังที่ฮ่องกงแต่แม่ลีขี้เหนียวไม่ยิง ad แม่ลีทำได้ทุกอย่าง นี่เพลง ดังกว่านี้ได้ไหม
อุ้ยแม่ไม่อย่าโชว์อย่าโชว์อย่าโชว์ยูไอ้นี่แอปอื่น
ไปไหนดี
เห็นไหม
ไปไหนดี
เชื่อไหมเป็นนักร้องก็ได้แต่เมืองไทยไม่ฟังฮ่องกงฟังทุกคน
สวัสดีครับพี่อยากเที่ยวไหมเที่ยวไหนกับใครจะไปรังสิตหรือจะเอกมัยแล้วแต่พี่เลยผมไปไหนก็ได้
ทุกที่ ฉันไม่มี limit
จำเนื้อไม่ได้
อายุเป็นเพียง แป๊บนะขอทาลิปสติก
ไปไหนดี
เห็นไหมคิว
ไปไหน
เรียกกูร้องได้แค่นี้
นักร้องจำเนื้อน้องร้องไม่ได้ค่ะ
ไม่
อุ้ยโดนละเมิดแล้วเห็นไหมล่ะ
อุ้ยชิบหายแล้วละเมิดแล้วตายกู
ก็แม่โชว์แอปอื่น
เสียงเพลงนั้นมันเป็นเพลงเข้า
ไม่เป็นไร เราเปิด
ไม่แล้วนี่ มัน PAN บอกว่า ไม่แล้วคิว
อ่ะต่อปิด
ไปไหน
ตรงตั๋วแค่ตั๋ว
แน่นอน
ตรงนู้น ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อ้าว คุยแซ่บโชว์มาไง
ทุกคนไม่เป็นไร
แม่หน้าเด็กมากๆค่ะ
ไม่เป็นไรทุกคนบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรมาลูกเล่นเพียงจะบอกว่าแม่ลีต้องทำได้ทุกอย่างเพราะอะไรนักร้องเราร้องไม่เป็นเราก็ร้องแต่เราไม่เอาสุดน้องบิวเป็นอะไรคะแม่น้องบิวไม่ได้เป็นอะไรค่ะน้องบิว
คนเมนเยอะมากบิวไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะบิวเขา
มันแค่โซมขายของ
ขายโซมขายของมาก
ชี ชีไปถ่าย
นะ แล้วก็เอางี้ดีกว่า
ชีไปออกบูธหลายวัน
นางออกบูธทั่วประเทศแล้วไม่ได้ดัง่เป้าไม่ได้ดังเป้าก็
ใช
เข้าใจไหมคือคนเนี่ยเขาใจสอยเงินจากอากาศนะแล้วทีนี้ไม่ได้ดังเป้าแล้วเขาเลยบอกว่ามาเดี๋ยวแม่พาไปวัดหงส์เพราะวัดหงส์อ่ะแม่เนี่ยชอบเรื่องไม่ใช่ว่าอยากอ๋อตัดผมอาจจะหน้าเปลี่ยนใช่ตัดผม
อ่า ใช่ตัดผมสิ
เขาผอมเอาทุกคนเขาอยากผอมที่อยากผอม
เพราะชี อยากผอม
ที่อยากผอมไม่เป็นไรค่ะแข็งแรง happy แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่เป็นห่วงลูกชายน้องแก้มไม่อยู่แล้วคะแก้มไปวันนี้ไป
อืม เซล่า
อะไรนะไปเกี่ยวกับเรื่องไอ้นี่นะ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถค่ะจริงๆที่บ้านจะหากินกันอย่างนี้นะทั้งบ้านเลยนะเพราะว่า
ออกหากินเหรอ
หน้าท่าทางจะไม่ค่อยมีกิน
คือที่บ้านทำงานหนักมากเหมือนแบบเหมือนเป็นหนี้แต่เปล่า
ทำงานหนักเลยนะ ทุกคนขาอ่ะแล้วเดี๋ยวนะอีกแป๊บหนึ่งนะน้องบิวหน้าเปลี่ยนมากไม่สบายหรอคะไม่ค่ะเพราะว่าบิวตัดผมบิวเป็นสิวไงเป็นสิวแล้วทีนี้ก็เลยตัดผมเพราะว่าจะได้รักษาสิวไม่เป็นไรค่ะน้องบิวโอเค
ชีนอนดึกไงชีทำงานหนัก
แล้วเดี๋ยวดูไลฟ์น้องบิวนะคะตอนนี้ทุกคนคิว
ค่ะมา
ก็
700กว่าคนอ่ะทุกคน
700 คนมา
เรามาไลฟ์2รอบแล้วเจนี่ฟูดใครอยากฟังแบบเจ้าของแบรนด์พูดแม้ว่า product ตัวนี้เป็นอย่างไร
ใช่ ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยว
ใคร พิมพ์กด1ให้หนูหน่อยได้ไหมเร็วมากด1ให้หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ ใช่กดหนึ่งหน่อยเนี่ยเราจะเรียกเขาเรียกอะไรเราจะเชิญเจ้าคน
เราจะได้รู้จักเจนี่ฟูดจากเจ้าของแบรนด์
เจนี่ฟูดว่าที่แม่ลีเนี่ยทำเพราะอะไรและแม่ลีเนี่ยกล้ากินเจนี่ฟูดเพราะอะไรเพราะว่า เจ้าของเนี่ยคุณโรดเนี่ยเขานำเข้ามานะเขานำเข้ามาแบบนานมากเลยนะ
อ่า อืม อ๋อคุณโลดใช่ไหม
เออเขาชื่อคุณโรด
อ่ะคนกดหนึ่งมาแล้วสี่ห้าคนอ่ะห้าหกคน
กดหนึ่งให้หน่อยแล้วเดี๋ยวจะให้แนะนำรู้จักเจ้าของจะได้ไปแอบซื้อได้เนาะ
อ่ะมา อ่ะเริ่มเลยมาเชิญค่ะขอเชิญพี่โรจน์หน่อยค่ะเจ้าของเจนี่ฟูดตัวจริง
ขอเชิญพี่โรดนะคะเจ้าของเจนี่ฟู้ดนะคะ
นี่หล่อมากผมพูดเลย
หล่อมาก